ฉันไม่มีงานประจำนะสิเป็นแค่ชาวนารับจ้างเขาทำนาไปวันๆ
ที่เงินไชโยนะพี่นะอาชีพไหนเนี่ยก็เข้ามากู้ได้เลย
ฉันก็มีแค่รถกระบะมากี้คันเดียวเลยจ้ะมันจะกู้ได้ไหมจ๊ะ
นับตังไม่ไหวไหลมาเทมาคาถารับทรัพย์จะปัก
วันนี้สุดทางหนี้กับเงินไชโยเรามีนัดกับเกษตรกรรุ่นใหม่เรามาดูกันครับว่าปัญหาหนี้ของเขาคืออะไรและจะไปสิ้นสุดที่ไหนกันไปครับ
รา
รถก็ใช่ ทะเบียนก็ใช่ อยู่ไหนเนี่ย สวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่
จ้า
พี่ตูนหรือเปล่าครับ
ฉันเองจ้า
อ๋อที่พี่นัดผมจะมาคุยเรื่องปัญหาบางอย่างไงพี่
อ๋องั้นขึ้นไปคุยบนรถฉันนะ
รถพี่เหรอ
ใช่แต่ว่ายางอ่อนเมื่อกี้ขี่มาเหยียบอะไรไม่รู้
เอ้า ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรพี่
จ้า
ไปรถผมดีกว่า
แอร์เย็น
แอร์เย็นๆ
แอร์เย็นๆเลยนะ
ครับครับผม
ฉันนั่งร้อนมานานแล้วจ้าไปกันเลยดีกว่า
<laughs> เจอเลยครับ พี่ตูน
จ้า
แล้ววันนี้พี่นัดผมมาพี่อยากพูดคุยเรื่องอะไรครับ
ช่วงนี้พายุเข้าอะเนาะ
ครับ
บ้านฉันก็เสียหายอยู่
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่จ้า ก็ว่าจะไปหากู้เงินแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไงมั่งเพราะว่าคนนู้นคนนี้เขาโดนหลอกกันมาเยอะเยอะ
ครับ
ฉันก็กลัวพอจะมีวิธีแนะนำฉันไหมจ๊ะ
อ๋อ โอ้ยเรื่องนี้สำคัญนะพี่เวลาจะกู้เงินน่ะพี่ต้องดูดีๆเลยนะเพราะฉะนั้นน่ะพี่ต้องเลือกสินเชื่อที่ถูกกฎหมายพี่จะได้ไม่โดนหลอกนะพี่ก็ต้องดูว่าพี่ต้องการวงเงินกู้เนี่ยเท่าไหร่แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนดอกเบี้ยเนี่ยพี่จะต้องการผ่อนนานแค่ไหนที่พี่ไหวอ่ะแล้วก็จำนวนเงินมาจ่ายแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยพี่ไหวเท่าไหร่อย่างหนึ่งนะพี่เงื่อนไขครับเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆในการขอสินเชื่อของแต่ละที่ที่พี่จะต้องไปกู้เนี่ยเงื่อนไขก็เป็นยังไงอันนี้ก็สำคัญพี่
แต่ฉันลืมหมดแล้วจ้ะที่สำคัญที่พูดมา
เอา
<laughs> มันฟังดูงงๆเนาะเข้าใจยากนิดนึง
อ๋องงใช่ไหมพี่
มีที่ สั้นๆเข้าใจง่ายๆไหมจ๊ะ
อย่างนั้นผมแนะนำที่นี่เลยพี่ที่ผมทำงานอยู่เนี่ยแหละที่เงินไชโยพี่สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ
เงินไชโยมันง่ายยังไงจ๊ะ
โอ้โหง่ายมากๆเลยพี่ผมไม่เคยทำงานที่ไหนแล้วง่ายขนาดนี้มาก่อน
โอ้
อนุมัติง่าย
อ้อ
ได้เงินไว
อ้อ
ได้เงินเต็มเต็ม
โอ้
ยังไม่หมดนะไม่หักไม่ค้ำไม่เช็คอีกด้วยพี่
ดีนะจ๊ะ
ใช่
แต่ว่าฉันไม่มีงานประจำนะสิฉันก็เป็นแค่ชาวนารับจ้างเขาทำนาไปวันๆ
โอ้ยเรื่องนี้สบายมากพี่ที่เงินไชโยนะพี่นะอาชีพไหนเนี่ยก็เข้ามากู้ได้เลย
ดีนะจ๊ะ
ใช่พี่
แต่ฉันก็มีแค่รถกระบะมากี้คันเดียวเลยจ้ะมันจะกู้ได้ไหมจ๊ะ
ขอเพียงมีเงินนะไชโยไชโยไชโย